สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 กรกฎาคม คุณได้สี่ดาบ เขาได้ The Strength นะ วันนี้นะคะเป็นวันสบายๆนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เหนื่อยนะ อาจจะปัญหาเยอะแก้ไขปัญหามาตลอดนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณได้พักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องความรักนะคะแฟนคุณได้ The Strength อันนี้ถือว่าดี ก็ถ้าเป็นเรื่องงานเขาก็มีความแข็งแกร่งนะคะ เป็นผู้นำนะคะ ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องหัวใจมองว่าเขาพร้อมที่จะรอมชอมกับคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาเองจะเป็นคนที่ศักดิ์ศรีเยอะนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ย ในวันนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะยอมลงให้กับคุณนะ มีไพ่ trust แล้วก็ you are ready นะคะ ถ้ามีอะไรจะพูดคุยกันก็คุยได้นะ เพราะว่าพลังงานมันเป็นบวกนะคะ trust ก็หมายถึงความรักที่จริงใจ มั่นคงนะคะ เป็นคู่แท้กันคนโสดสนิทเนี่ย วันนี้คุณอาจจะสบายๆ ไม่ได้มองหาใครหรอก แต่ก็จะมีคนมีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นผู้นำเข้ามา แล้วคนคนนี้มีความจริงใจด้วยยังไงก็ลองเปิดใจดูนะ